ใช่ครับ ยิ่งดังก็ต้องยิ่งสืบให้แน่ชัดว่าเขาโสดจริงหรือเปล่า ในกรณีที่มีใครสักคนมาบอกคุณว่า ผมโสดแล้ว หนูโสดแล้ว ดิฉันโสดแล้ว คุณต้องสืบให้แน่ชัดนะ ดูอย่างคนดังที่ไปถ่ายรูปกับคนอื่นเนี้ย บางทีก็เอารูปของคุณมาแอบอ้างในทางเสียหายมันก็มี แต่เรื่องแบบเนี้ยมันมีความสัมพันธ์เป็นแฟนกัน จะไปเป็นแฟนกัน จะคบกัน จะคุยกัน แบบนี้มันก็ต้องยิ่งต้องสืบให้ดีเข้าไปใหญ่ ไม่งั้นความเสียหายมันก็จะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าอยากเสี่ยง ยอมรับได้ไม่สนใจ นั่นมันก็เป็นเรื่องของแต่ละบุคคลไป ความจริงอ่ะ มันก็ไม่จำเป็นต้องดังหรอกนะ จะเป็นใครก็แล้วแต่ ถ้ามีคนมาบอกแบบนี้ เราก็ต้องสืบให้รู้แน่ชัด อย่างผมดูรายการ
ประเภทปลดหนี้
เขาก็มาเล่าเรื่องชีวิตของพวกเขา มันมีอยู่ตอนหนึ่งผมจำได้แม่นเลย ผู้ชายเนี่ยไปสาบานต่อหน้า อัดโกศบรรจุอัฐิของพ่อหรือแม่เขา หรือไม่ก็เขาก็ไปสาบานต่อหน้าที่เก็บอัฐิที่เราจะเห็นตามวัดนะฮะที่เป็นช่องๆอะไรอย่างเงี้ย คือไปสาบานว่าตัวเขาเองอ่ะไม่มีใคร เพื่อที่จะเอาสาบานเอาการสาบานครั้งนี้ไปยืนยันกับผู้หญิงที่เขากำลังจะคบด้วย แต่ผลสุดท้ายเนี่ยผู้หญิงเขามาเล่าในรายการนะ เขาก็บอกว่าก็โกหกอยู่ดี ขนาดเนี้ยทำกันขนาดเนี้ยมันก็ยังไม่ได้กลายเป็นการการันตีใดๆเลย ว่าเขาจะพูดจริงหรือไม่จริง ผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการโกหกนะ ประสบการณ์ตรงเหมือนกัน มันมีอยู่ในข้อสอบอ่ะ อันเนี้ยเป็นข้อสอบที่แปลกมาก ผมเลยจำมันได้ ข้อสอบเขาพูดประมาณว่านายกพูดว่าเขาได้ทำอย่างนี้อย่างนั้นลงไป ตึ๊ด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 ไป แล้วอีกท่อนหนึ่งเขาก็บอกว่านายขอเป็นคนนิสัยโกหก ได้พูดว่าตึ๊ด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 นายคอเป็นคนนิสัยไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอย พูดจริงบ้างไม่จริงบ้าง แล้วก็พูดว่าอย่างนี้ก็พูดไปอะไรก็ว่าไป รูปแบบข้อสอบมันจะเป็นแบบแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะถามเป็นคำถามว่าให้เราคำนวณอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่เขาเล่ามาเนี่ยกับเกี่ยวกับข้อสอบด้านบนที่เขาเล่ามาเนี่ยว่าคำตอบมันจะคืออะไร คือมันก็ต้องตัดคนที่โกหกออกฮะ เพราะข้อสอบมันมาเป็นแบบนั้น ผมจำได้แม่นเลยข้อสอบเนี่ยแปลกมาก แล้วพอเราตัดคนที่โกหกไม่ค่อยพูดไม่ตรงแล้ว เอาเฉพาะคนที่มันมีนิสัยที่ ที่เชื่อว่าได้ว่าจะไม่โกหกอ่ะในตามที่เขาบรรยายในข้อสอบอ่ะ เอามาคิด มันก็ตอบตามนั้นน่ะ แต่ผมไม่รู้นะว่าไอ้คำตอบที่ตอบไปอ่ะมันถูกหรือเปล่า แต่มันมีช้อยให้กาแล้วกันนะว่าเมื่อคิดได้แล้วอ่ะ แต่ไอ้เฉลยเนี่ยเราไม่รู้นะ ว่ามันถูกหรือเปล่า <laughs> ถ้าคุณมีทุนทรัพย์ คุณสามารถที่จะจ้างนักสืบเอกชนได้ฮะ คุณอาจจะไม่รู้นะว่ามันมีอยู่ในโลกใบนี้ ในหนังมันก็มี private detective คุณอาจจะใช้เวลาในการ make money จนไม่รู้เรื่องอย่างอื่นก็เป็นไปได้นะ ในประเทศไทยผมก็เห็นในซอยที่ผมเข้าเนี่ย มันก็มีป้ายเขียนอยู่ นักสืบเอกชน ผมว่าสืบไม่เกินเจ็ดวันก็รู้แล้วว่า คนคนนี้เขาโสดจริงไหม เขาคบใครอยู่ไหม เขาจะคบซ้อนอะไรยังไงอย่างไหม ไม่ได้ยากเลย ส่วนคนที่ทุนน้อย หรือ หรือว่าต้องการความจริงแบบจะจะไม่พลาด สองบวกสองได้สี่ หนึ่งหารหนึ่งได้หนึ่ง ต้องไปถามเขาครับ สมมุติหญิงคนที่สองเนี่ย อยากสืบแบบจะจะ ต้องไปถามกับหญิงคนที่หนึ่งเลยว่าคุณเลิกกันหรือยัง คุณเป็นโสดจริงไหม แล้วให้แน่ใจด้วยนะว่า หญิงคนที่หนึ่งที่คุณไปถามนั้นมันคือตัวจริง ไม่ได้ไม่ได้โดนผู้ชายคนที่หนึ่งหลอกมาอีกทีว่าคนเนี้ยแฟนเก่าผม ไปถามตรงๆว่ายืนยันว่าคุณสองคนเลิกกันหรือยัง อาจคลิปส่งคลิปเสียงอะไรมาก็อยากจะจัดเต็มก็จัดเลย ถ้าคุณเป็นคนดังอ่ะ ขออนุญาตอัดเสียงนะ จะได้เป็นการหลักฐานยืนยัน ถ้าคนก็เลิกกันมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เสร็จปั๊บ อันนี้นะแน่นอนเลย ทุนน้อยทำได้ อยากรู้ความจริงแบบเต็มๆ วิธีนี้นะเหมาะเหม็งเลย เรียกว่าเต็มที่แล้วที่จะกันพลาดนะทำเต็มที่สุดๆไปเลย คือจากชื่อคลิปเนี่ยผมว่ามีคนเห็นด้วยเยอะ ไม่น่าจะมีปัญหาในมีข้อความเห็นแตกต่าง แต่ถ้ามาพูดถึงคำว่าเหยื่อเนี่ย อาจจะมีคำนิยามหรือความคิดที่แตกต่างว่าตกลงใครเป็นเหยื่อกันแน่ในห่วงโซ่อาหารอันนี้ อันนี้เป็นความคิดเห็นของผมเลยนะฮะ ผมยกตัวอย่างเลยว่า ชายคนที่หนึ่งคบกันเป็นแฟนกับหญิงคนที่หนึ่ง จะจดทะเบียนไม่จดทะเบียน ไม่ได้สำคัญ ไม่ได้เป็นประเด็น ชาวบ้านรับรู้ ร้านอาหารหน้าปากซอยรับรู้ว่าสองคนเป็นแฟนกัน อยู่ด้วยกัน จากนั้นชายคนที่หนึ่งไปหลอกหญิงคนที่สองว่าเขาโสดแล้ว หญิงคนที่สองดันเชื่อ โดยไม่ได้เช็ค ก็คบกันไป ชายคนที่หนึ่งก็คบซ้อน คบทั้งหญิงคนที่หนึ่งด้วยหญิงคนที่สองด้วย ในห่วงโซ่อาหห่วงโซ่อาหารแบบนี้ ในความคิดเห็นของผม หญิงคนที่หนึ่งเป็นเหยื่อ ถึงแม้ว่าหญิงคนที่สองก็จะโดนชายคนที่หนึ่งหลอกก็ตาม แต่ผมนิยามของผมคือหญิงคนที่หนึ่งเนี่ยเป็นเหยื่อฮะการเป็นเหยื่อไม่เป็นเหยื่อ ผมพิจารณาอยู่อันเดียวคือ ผลกระทบที่เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นจากการกระทำที่ไม่ถูกกฎหมายไม่เป็นธรรมได้รับผลกระทบนั้นมา ครั้งแรกคนแรกที่ได้รับผลผลกระทบนั้นเป็นเหยื่อ ส่วนหญิงหญิงคนที่สองที่โดนหลอก ผมเรียกว่า side effect ผมเรียกผลข้างเคียง การเป็นเหยื่อในคำนิยามของผมนั้น ไม่ได้หมายถึงว่าใครจะเสียหายมากกว่าใคร ใครจะน่าสงสารมากกว่าใคร ใครจะดังกว่าใคร ใครจะจนกว่าใครไม่เกี่ยวฮะ การเป็นเหยื่อไม่จำเป็นต้องเสียหายมากที่สุด ยกตัวอย่างเช่น คนคนหนึ่งเป็นเหยื่อ แต่เขามีสภาวะจิตใจที่มั่นคงไม่ฟุ้งซ่าน ผลกระทบเขาก็น้อยลง เหมือนคนสองคน มีแรงกระแทก ทางปัญหาพร้อมๆกันเนี่ยเท่าๆกัน ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนสองคนนั้นอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ อันเรื่องมาจากว่าอีกคนนึง ร่ำรวยกว่า ผลกระทบก็น้อยหรืออีกคนนึง ฉลาดกว่าในการจัดการความคิดตัวเองความเครียดความฟุ้งซ่านมันก็น้อยผลกระทบก็น้อยตาม ส่วน เหยื่อของผมที่ยกตัวอย่าง ในห่วงโซ่อาหารเมื่อกี้นี้ จะ มีการ reaction กับสิ่งที่ เขาได้รับอย่างไรนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง การ reaction มันอาจจะทำได้โดย กฎหมายบอกว่าไม่ผิด หรือ ทำการกระทำไปแล้ว reaction ไปแล้วดันไปผิดกฎหมายมันก็เป็นไปได้ แล้วถ้ามีการตัดตอนกันอย่างเช่น พอเหยื่อคนที่ พอเหยื่อเนี่ยทำการ reaction ไปแล้วปั๊บ คุณตัดตอนโชะ ถือว่าการ reaction ของเหยื่อ เริ่มนับหนึ่งใหม่เริ่มนับหนึ่งในสมการของคุณ การ action ของเหยื่อนั้นน่ะส่งผลกระทบต่อใคร มันก็อาจจะเป็นมีเหยื่อ ใน ส่วนที่คุณตัดตอนไปอันนั้นมันก็แล้วแต่คนจะคิด แต่ผมไม่คิดอย่างนั้นผมคิดตั้งแต่เริ่มต้น คนที่ได้รับผลกระทบคนแรกจากความไม่เป็นธรรมหรือผิดกฎหมายต่างๆนานาเนี่ยผมเรียกว่าเหยื่อ และเหยื่อของผมเนี่ยไม่เปลี่ยนสถานะ จะเป็นเหยื่อในห่วงโซ่นี้ ตลอดไป ที่เหลือผมเรียก side effect หมด บางคนอาจจะยอมรับไม่ได้กับวิธีแบล็กเมล เขาอาจจะพูดพูดในความหมายที่ว่า เหยื่อ มีข้อมูลอะไรบางอย่าง แล้วก็จะไปขู่ เพื่อเอาเงินหรือให้ทำอะไรสักอย่างกับอีกฝ่ายหนึ่ง ผมบอกแล้วนะครับว่า ผิดไม่ผิดกฎหมายอ่ะ ก็ว่ากันไปอีกเรื่อง แต่ ถ้าข้อเท็จจริง ความชัดเจนมันเกิดขึ้นว่า ชายคนที่หนึ่ง กับหญิงคนที่สองนั้น เป็น คบคบกันอยู่ในขณะที่หญิงคนที่หนึ่ง นั้นมาก่อน การแบล็กเมล ของ หญิงคนที่หนึ่ง ถ้าเกิดขึ้นจริง ผมถือว่ามัน children children มาก คือถ้าคุยกันในเพื่อนสนิทผมถือว่ามันเป็นเรื่องเด็กๆมาก เพราะอะไรฮะ ของแบบนี้ เรื่องชู้สาวเรื่องแบบนี้ คุณดูตามข่าวก็รู้ว่ามันถึงชีวิตนะ ความคิดผมเนี่ยที่มันถึงชีวิตเพราะว่า มันหยามหน้ากันนะ มันหยามเกียรติกันนะ มันถึงยอมกันไม่ได้ ถึงขั้นทำรุนแรงถึงถึงชีวิต ถ้าเป็นผม ตกอยู่ในสถานการณ์แบบหญิงคนที่สอง คุณอาจจะไม่รู้โดยบริสุทธิ์ใจเลยว่า ชายคนนั้นเนี่ยเขาโสดจริงๆคุณเข้าใจเชื่อเขาเต็มเต็มเหนียวเลย ว่าเขาโสดจริงๆแต่ คุณก็บาปบริสุทธิ์อยู่ฮะ ในความคิดเห็นของผมนะ บาปบริสุทธิ์ในความหมายของผมก็คือว่า คุณไม่มีเจตนาจะทำร้ายหญิงคนที่หนึ่งหรอก แต่คุณ แต่ผลลัพธ์อ่ะมันได้ทำร้ายแล้วคุณก็รับบาปไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณมีเจตนา หรือว่าคุณรับรู้อยู่แล้วว่า ผู้ชายมาหลอกคุณว่าเขาโสด แต่จริงๆอ่ะเขาไม่ได้โสด คุณรับรู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วแต่คุณก็ยังไปมีความสัมพันธ์กับชายคนที่หนึ่งอยู่ อันนี้ก็รับบาปไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในความในความเห็นของผมนะครับ ถ้าเป็นผมตกอยู่ในสถานะเดียวกับ หญิงคนที่สอง ซึ่งมีผล ทำในสิ่งที่มีผลกระทบต่อหญิงคนที่หนึ่ง แล้วหญิงคนที่หนึ่งเพียงแค่มาบอกว่า คุณต้องจ่ายนะ ไม่จ่าย เดี๋ยวมีเรื่อง เดี๋ยวมีการแฉเดี๋ยวมีการอะไรแล้วแต่ต่างๆนานา ผมนี่ต้องบอกกับตัวเองเลยนะครับว่า ดี กว่าที่เขาจะ มาทำร้ายเราหรือทำเราให้เสียชีวิต เราหาทางเจรจาดีกว่า เพราะถ้าเราบริสุทธิ์ใจจริงๆว่า ฉันไม่รู้เลยว่าคุณ ถ้าผู้ว่าผู้ชายคนนี้โกหกฉันอยู่ เราเคลียร์กันได้ดีกว่า นี่ความคิดเห็นของผม ผมจะเล่าประสบการณ์ ตอนเด็กๆให้ฟัง เรื่องนี้ เพื่อนของพ่อเขามาหาพ่อที่บ้าน เพื่อนคนนั้นเนี่ย คนรู้จักของพ่อเขามาหาพ่อที่บ้านเขาก็เล่า คุยกัน ผมเป็นเด็กก็นั่งอยู่ คนที่รู้จักกับพ่อเนี่ยเขาก็บอกว่า แฟนเขามีชู้ แล้วแฟนเขาเนี่ย เหมือนว่าจะพิการไม่เป็นใบ้ก็มีพิการอะไรบางอย่างด้วย เขาเนี่ยเห็น ชายชู้อะนอนอยู่บนเตียงเลยกำลังจะ ทำอะไรกันเลยล่ะ เขาก็มาเล่าว่าดีนะว่า ตอนแรกกะจะ เรียกว่า ทำร้ายด้วยวิธีรุนแรงด้วยกันให้ทั้งคู่แล้ว ดีนะที่ไม่ได้ทำ คือผมก็จะมาบอกว่ามันมีเหตุให้ถึงชีวิตได้ฮะ เรื่องเหล่านี้ แล้วถ้าผู้หญิงคนที่สองเนี่ยนะ รู้มาก่อนแล้วว่าชายคนที่หนึ่งอ่ะ เขาเคยมีแฟนมาก่อน เพราะอาจจะเคยปรึกษาปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนด้วยกันเนี่ย แล้วอยู่มาวันหนึ่งชายคนที่หนึ่งก็มาบอกว่าเขาโสดแล้วนะเขาเลิกกับ ผู้หญิงคนนี้แล้วนะ คุณยิ่งต้องสืบเลยครับ คุณยิ่งต้องทำให้มั่นใจเลยเพราะว่าเขาโสดจริงๆไหมเลิกกันจริงๆไหม เพราะมันเพิ่งหมาดๆนี่ถ้าสมมุติเขาเลิกกันจริงอ่ะ เอ๊ะเลิกกันอาจจะไปกลับไปคืนดีกันในช่วงเวลาสั้นๆหรือเปล่า มันยังไม่สะเด็ดน้ำอ่ะว่างั้นน่ะมันสดๆร้อนๆนะก็ต้องยิ่งไปสืบเลย ยิ่งเอาให้แน่ใจเลย สมมุติ สมมุติว่าหญิงคนที่หนึ่ง กับชายคนที่หนึ่ง เขาไม่ได้จดทะเบียนอะไรกัน แต่ชายคนที่หนึ่งไปทำให้เขาเสียใจ เสียขวัญ เสียเวลา โดยการไปคบซ้อนกับหญิงคนที่สอง หญิงคนที่หนึ่งเขาก็ต้องไม่แปลกที่เขาจะคิดว่า แล้วฉันจะได้อะไรบ้าง จะปล่อยไปอย่างนี้เหรอ มันไม่ยุติธรรมดิ จะได้อะไรกลับมาบ้าง กฎหมายก็เรื่องหนึ่งฮะ แต่สภาพความเป็นจริงอะ เขาจะได้อะไรบ้าง โอเคมันอาจจะมีกฎหมายบางข้อ ที่ให้ชดเชย อะไรสักอย่างหนึ่งถ้าคุณมีบุตรด้วยกันก็แล้วแต่ แต่สมมติไม่มีไม่มีบุตรด้วยกันอย่างเงี้ย แล้วคุณไปคบซ้อนเนี่ย แล้วเขาเนี่ยเสีย เสียหน้าเสียเกียรติ ก็คนเขาทั้งซอยก็รู้หมดแล้วเนี่ย ว่าเคยอยู่คนนี้มาก่อนแล้วทำไมไปคบซ้อนอ่ะ มันก็ต้องเรียกร้องสิทธิ์ สิทธิ์มีสิทธิ์หรือเปล่ามีสิทธิ์เรียกร้องหรือเปล่าไม่ทราบนะแต่มันก็เหมือนว่าต้องเรียกร้องอะไรบางอย่างอ่ะ ถ้าเกิดมีการทำร้ายกันถึงชีวิตเนี่ย ถึงแม้ว่าคนที่เป็นผู้กระทำจะได้รับโทษตามกฎหมายเนี่ย แต่ผมถามว่า ญาติพี่น้อง ของผู้เสียชีวิตเนี่ย ในกรณีที่ผมยกตัวอย่างคือ ชายคนที่หนึ่งกับหญิงคนที่สองเนี่ย ญาติพี่น้องก็จะอยากให้มันเกิดขึ้นไหมครับ ผมว่าไม่น่ามีใครอยากหรอกนะ ถ้าเลือกได้เนี่ย จ่ายเงินดีกว่าสำหรับความคิดผมนะ จ่ายเงินแล้วจบดีกว่า แต่ถ้ากลัวว่าจ่ายแล้วไม่จบก็ต้องทำสัญญา เอากฎหมายมาเป็นตัวยึด เป็นตัวบังคับ ถ้ามีการละเมิดสัญญาต่างๆนานาก็ว่ากันไป แต่โดยปกติของคนแล้วเนี่ยนะ มันจัดละเมิดสัญญาทำไมเรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะมีใครอยากให้มันเกิดหรอก สำหรับคนปกตินะ นอกจากที่เป็นพวกประเภท ก่อร่างสร้างตัวมาเป็นแก๊งอ่ะ มันก็มีนะผมเคยได้ยินมาเหมือนกันนะ ประเภทแก๊งที่ว่าสร้างจัดฉากเพื่อให้มันทำให้เกิด การเรียกรับเงินเนี่ย แต่โดยทั่วไปอ่ะ คนปกติทั่วไปอ่ะ เขาก็จะไม่ละเมิดสัญญาหรืออะไรหรอกเพราะเขาไม่อยากมายุ่งเหยิงกับสิ่งเหล่านี้ มันเป็นของแสลงที่ไม่อยากจะพัวพันด้วย สำหรับความคิดผมนะมาตรฐานผมอะ ถ้าคุณเป็นคนดังมีชื่อเสียง แล้วมีคนมาบอกกับคุณว่าโสดแล้วแล้วคุณไม่ได้สืบอะไรเลย ไม่ได้เสาะเสาะแสวงหาความเป็นจริงเป็นพิเศษนอกจาก ลมปากที่เขาบอกว่า ผมโสดแล้วฉันโสดแล้วดิฉันโสดแล้วเนี่ย สมมติฐานของผมคือคุณน่ะ ready to go แล้วครับ คุณพร้อมที่จะไปคบกับเขาเต็มที่นะ ความต้องการของคุณน่ะ มันมากเกินกว่าที่คุณอยากจะไปเสียเวลาไปนั่ง สืบเสาะหาข้อเท็จจริง เหนื่อยเป็นพิเศษในการหาความจริงแล้ว แล้วถ้ามันเกิดมีอะไรผิดพลาดขึ้นมา มันก็ต้องรับแหละฮะ และข้อสมมติฐานที่สอง ของ รูปแบบการใช้ชีวิตแบบนี้นะผมก็จะสมมุติฐานว่า มันแค่ความต้องการชั่วคราวเท่านั้นนะฮะ ในการทำอะไรบางอย่าง
เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ธรรมะก็ต้องเข้าแล้วนะ ผมจำข้อความข้อความหนึ่งได้ แต่อยากได้แบบเป๊ะๆก็เลยไปค้นหาดู ไม่เจอฮะ แต่ไปเจอส่วนนี้ ถือว่าใช้ได้ เรื่องเกี่ยวกับกิเลส กิเลสมีสามระดับ อย่างที่เห็นในภาพเลย ส่วนใครที่ไม่เชื่อ หรือว่าให้ความไม่ค่อยเชื่อมั่นต่อข้อมูลของวิกิพีเดียก็แล้วแต่ไม่เชื่อมั่นก็ไม่ต้องเชื่อ ตามข้อมูลเนี่ยมีสามระดับ ระดับละเอียด กลาง และก็หยาบ ส่วนกิเลสที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ผมได้ยกตัวอย่าง อันนี้มันอยู่ตรงไหนฮะ ความพอใจในกาม มันอยู่ในส่วนของละเอียดเลยฮะ กิเลสระดับละเอียด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จากข้อสันนิษฐานของผมเนี่ย อะไรที่มันละเอียดละเอียดเนี่ย ยิ่งกำจัดได้ยาก อันนี้ผมสันนิษฐานนะ มันเป็นข้อสนับสนุนอย่างดีมากเลยที่ว่า ถ้าคุณจะแลกกิเลสในเรื่องกามกับใครเนี่ย การสืบให้แน่ชัดว่าเขาโสดหรือไม่โสดเนี่ย มันยิ่งต้องทำเลยฮะ ไม่ใช่เชื่อเพียงแค่เขามาพูดนะ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ ช่วยการสนับสนุนช่องนี้กันได้นะ ตามหมายเลขที่ขึ้นไว้ให้ ถ้าใครยังทำไม่เป็นก็ลองไปอ่านวิธีการทำที่ในในส่วนของคำอธิบายใต้คลิป